นะคะ
สวัสดีค่ะ
มาใหม่นะคะสี่สี่แอลค่ะ
วันนี้โรงเกลือบางบอนนะคะ เปิดเทสกระสอบ
อันนี้ตัดจากลูกค่ะ
โค้ทกันหนาวนะคะเป็นกระสอบที่สีสันสดใสมากเลยตั้งแต่เปิดมานะ
ลูกก้อนประมาณ ไม่เกินไม่เกินร้อยโลนะคะน้ำหนักไม่ถึงร้อยโลโดยประมาณนะคะ ไม่เกิน
เป็นเอ่อเหลืองเขียวส้มชมพูฟ้าม่วงแบบเยอะมากปกติกันหนาวของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นสีออกโทนคลาสสิกคลาสสิกหน่อยๆนะคะ
เดี๋ยวอยู่ปกนะ หรือจะมีลาย
แต่กระสอบนี้เป็นของเกาหลี สีสันเลยสดใสอย่างที่เห็นนะคะ กระสอบนี้ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ข้างในเนี่ยจะมีประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวโดยประมาณนะคะ ไม่ ไม่มากไปกว่านั้นนะ แล้วก็ อ่า
รหัสสี่สี่แอล
สีสันสดใสเอาอย่างนี้แล้วกัน
นะคะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดลองเปิดดูว่ามันสดใสอย่างที่พี่มดบอกหรือเปล่านะคะ นะคะ เดี๋ยวน้องกำลังจะดึงถึงอย่างแรงเนาะ เห็นไหมคะ แดงเขียวเหลืองชมพูฟ้า
ก็หลบหลบก็ อันนี้เนี่ยสีสันสวยงามนะคะ
ครบทุกสีเลย เนาะ แล้วก็แจ่มมากๆแจ่มมากๆ
ที่เห็นนี่ครบทุกสีนะคะ
พี่มดจะไม่ตัดเสียงที่พนักงานพากย์นะคะ เพื่อว่าให้เรา อ่า ได้ยินบรรยากาศของโกดังตอนที่เขาคัดโชว์กันจริงๆ
ก็คืออันนี้เป็นสีเหลืองนะเป็นโค้ดนะคะ
นะคะ ถ้าสนใจกระสอบนี้ก็โทรศูนย์
เป็นโค้ด
แปดสามแปดแปดสองสามเก้าหนึ่งแปด
สีสันนี่ได้เลยนะคะ
หรือ ไลน์ tul to hand นะคะ ที ยู แอล เลขสอง
ตัวนี้จะเป็น
เอช เอ เอ็นดี
น่าจะเป็นโค้ดเกือบ
นะคะ ตุนทูแฮนเนาะ
เยอะแล้วนะคะ โค้ดหมดเลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ
สีสัน
สวัสดีค่ะ
แดงเขียวนะคะ แดง ฟ้านะคะ แล้วก็สี ออกสีเทาๆนะคะ สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนะคะ สีเฟอร์นะคะ เห็นชัดไหมคะคุณถ่ายให้ชัดนะคะ อันนี้ก็ออกโฟโฟฟุ้งฟิ้งนะคะ นี่จะเป็นของแบรนด์นะคะ นี่ไม่ใช่ลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้สีชมพูอ่อนๆนะคะ ฟ้าค่ะ อาจจะมีตัวสั้นปนบ้างนะ แต่ลักษณะจะเป็นตัวยาวหมดเลย เป็นโค้ทนะคะ เป็นกระสอบมาใหม่นะคะ มาใหม่ โดยสภาพโดยรวมแล้วก็คือโค้ทเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่สีสันสวยงามมาก แล้วก็จะเป็นลายนะคะ มีพื้นมีลายผสมกันนะ อันนี้จะออกลายคลาสสิกหน่อยนะคะ โดยลักษณะเราก็จะเป็นผู้หญิงหวานๆนะคะ
ฮัลโหลค่ะ
หวานๆฟุ้งฟิ้งค่ะ
อ่ามันเป็นผสมนะคะกันหนาวผสมผ้าขนเป็ดค่ะพี่
โดยรวมแล้วนะคะ
อ่านี่จ้ากระสอบขาวจี
สีสันเกือบทั้งลูกนะคะโดยรวมนะคะ
เคนะคะกระสอบละสี่พันห้าค่ะ
นี่ค่ะ
จ้า ขายรูปค่ะพี่รับกี่ลูกไหมคะ
อะไร
จ้าได้จ้า
ถ่ายรูปอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม
นี่สีม่วงค่ะ
ค่ะ
คนยังไม่พูดเลยนะเงียบเลยนะคะ ปิดปากนะคะ ม่วงนะคะ
อยากจะเรียนเวลาท่องเที่ยว เม็ดก็เยี่ยม
โอ้โห พี่พิมพ์ สีสันนะคะ กลางกระสอบก็สีสันทั้งลูกเลยค่ะนะคะ สีเข้มๆไม่ค่อยเห็นนะคะ จะเป็นสีสดๆนะคะ โดยรวมเป็นสีสดๆนะเกือบทั้งหมดเลยนะคะ นะคะ นี่ค่ะอ่ะ อันนี้ผูกข้างใน จะเป็นลายเสือนะคะนี่ค่ะ รู้สึกว่าสีแดง สีม่วงชมพูมาแรงนะคะกระสอบนี้